สัญญาณเตือนของโรคต้อกระจกนะครับ ก็คือการเห็นภาพขุ่นมัวเป็นหมอกเป็นฝ้า มีสายตาที่เปลี่ยนไป มีการต้องเปลี่ยนแว่นบ่อยขึ้นนะมีการเห็นสีที่มันเพี้ยนไปนะครับ อันนี้เป็นสัญญาณเตือน คนที่อายุเกิน สี่สิบ หรือ ห้าสิบ ปีขึ้นไปควรจะได้รับการตรวจตานะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องต้อกระจกอย่างเดียวนะครับ มันจะมีโรคอื่นๆ ซึ่งพบได้และป้องกันได้นะฮะโรคต้อกระจกก็เป็นโรคอีกอันหนึ่งนะฮะที่คนไข้มาพบและเป็นโรคที่รักษาได้ก่อนที่จะมีอาการทางตามากขึ้นนะครับ แล้วก็ปัจจุบันยังเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตในการมองเห็นได้ด้วยไลฟ์สไตล์ประจำวันของผู้สูงอายุมีอุบัติเหตุน้อยลง นอนหลับได้ดีขึ้น มีมวลความสุขเพิ่มมากขึ้น
TRSC ตัวจริงเรื่องเลสิก เราพร้อมแก้ไขทุกปัญหาสายตาให้กับคุณ